ตำนานอาคาโนะโทเกะหนามสีเลือดว่ากันว่าท่ามกลางป่าลึกทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น มีเนินเขาเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อปรากฏบนแผนที่ใดๆ ชาวบ้านเรียกขานกันแบบไม่กล้าเอ่ยตรงๆว่า เนินหนามสีเลือดอาคาโนะโทเกะโอกะ เพราะบนเนินนั้นมีพุ่มไม้ชนิดหนึ่งขึ้นหนาแน่น กิ่งก้านแหลมคอมอเป็นหนามยาวขดพันกันราวกับสัตว์ร้ายที่ดิ้นพราก และทุกครั้งที่มีคนเผลอสัมผัสหนามเข้าไปแม้เพียงรอยขีดเล็กน้อยเลือดก็จะไหลไม่หยุดราวกับถูกคำสาปแต่สิ่งที่น่าสยดสยองไม่ใช่แค่เลือดที่ไหล มันคือสิ่งที่จะเกิด หลังจากนั้นต้นกำเนิดของหนามสีเลือด ตำนานเล่าว่าในยุคเซงโงกุ เซนโกคุ มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่บริเวณนี้หมู่บ้านนี้ถูกกองทัพนักรบเร่ร่อนโจมตีอย่างโหดเหี้ยมชาวบ้านถูกสังหารอย่างไร้ความปราณีทารก และหญิงสาวถูกเสียบตรึงกับกิ่งไม้เป็นเครื่องเตือนใจศัตรูหลังจากเหตุการณ์นั้นดินแดนบนเนิน จึงดูดซาบเลือดความแค้นและความเจ็บบอดไว้ทุกหยาดหยดไม่นานนักพุ่มหนามประหลาดก็เริ่มเติบโตขึ้นจากพื้นดินหนามที่เหมือนงอกมาจากกระดูกมนุษย์แตกหน่อด้วยกลิ่นสาบเลือด และมันยังคงขยายพันธุ์ต่อเรื่อยๆพิธีกรรมต้องห้าม เชื่อกันว่าหากมีใครต้องการเรียกวิญญาณของผู้ตาย หรือกระทำพิธี ขอชีวิตแลกชีวิต ต้องนำร่างของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ไปมัดตรึงกับพุ่มหนามและปล่อยให้เลือดไหลจนแห้งกับกิ่งก้าน หากพิธีสำเร็จหนามจะกลายเป็นสีแดงสดเรืองแสงงอในความมืด และสิ่งที่ผู้ทำพิธีขอจะเป็นจริงแต่ราคาที่ต้องจ่ายคือเงาวิญญาณผู้ถูกสังเวยจะตามหลอกหลอนตลอดชีวิตเสมือนหนามที่ไม่อาจถอนจากเนื้อหนังของตนได้สัญญาณเตือนผู้ที่หลงทางเข้าไปในเขตอาคาโนะโทเกะจะพบกับสัญญาณเตือนลางร้ายสามประการ ได้ยินเสียงกิ่งหนามเสียดสีกันคล้ายเสียงคนครวญครางเบาๆแม้ในยามลมสงบ พบเศษผ้าขาดวิ่น หรือรอยเลือดเก่าบนพื้นดินและกิ่งไม้เห็นเงาดำรูปร่างบิดเบี้ยว เดินวงเวียนอยู่ไกลๆระหว่างพุ่มหนามหากพบสัญญาณเหล่านี้ ต้องรีบหันหลังกลับทันที มิฉะนั้นหนามจะเริ่มเคลื่อนตัว เข้ามาหาทีละนิดทีละนิดจนไม่มีทางหนีอีกต่อไปตำนานล่าสุด มีรายงาน จากกลุ่มนักปีนเขาที่หายตัวไปในเขตภูเขาแห่งหนึ่ง พวกเขาทิ้งข้อความสุดท้ายไว้ในเครื่องบันทึกเสียงมือถือ เสียงสั่นเครือที่พูดเพียงว่า เราเห็นมันหนามนั่นกำลังขยับเลือดไหลขอโทษด้วยเราคงกลับไปไม่ได้แล้ว จากนั้นเสียงก็ขาดหายไป เหลือเพียงเสียงคล้ายกิ่งไม้ที่เสียดสีกันเป็นจังหวะช้าๆ คล้ายกับว่ากำลังมีบางสิ่งลากตัวพวกเขาเข้าไปในเงื้อมือของอาคาโนะโทเกะ